Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.
สวัสดีครับ ผมพลวง Clash นะครับ ตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับน้องฟีฟี่แล้วก็เป็น music di ให้กับคอนเสิร์ตของพี่เบียร์นะครับ Extra Love Concert by ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็หนึ่งวงก็คือวง Getsunova นะครับผมก็มีจริงๆ แล้วก็กำลังร่วมงานกับอีกคนหนึ่งเลยก็คือคุณทรายฟาเรนไฮต์ครับผม เพลงที่เคยใช้ประกวดในตอนที่เป็นลูซิเฟอร์เนี่ย ก็คือจริงๆแล้วก็คือเพลงของพี่พี่ Silly Fools หนึ่งเพลงละ คือเป็นเพลงที่พวกเราชอบส่วนตัวชอบมากๆอยู่แล้ว แล้วก็นำมา rearrange ดนตรีใหม่นะครับ แล้วก็ไปประกวด เพลงเมื่อรักฉันเกิดเนี่ย เป็นเพลงที่ตอนนั้น Silly Fools เพิ่งเข้ามาอยู่ในแกรมมี่นะครับ น่าจะอยู่ในชุด 180 IQ เป็นเพลงที่เท่มาก เป็นเพลงช้าที่เท่ผมไม่รู้จะบอกยังไงอะถ้าใครไม่เคยฟังอาจจะต้องลองไป search แล้วฟังดูที่พี่โต Silly Fools กับพี่ๆวง Silly Fools ร้องไว้นะครับ เนื้อหามันแบบเขาคิดได้ยังไงมุมแบบเนี้ย เมื่อรักฉันเกิดทำมันแบบทำมันเท่แล้วมันร็อกด้วยอะไรเงี้ยครับ
Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.